สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน ที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่ห้วงแห่งความลี้ลับ และความสยองขวัญไปพร้อมกับผมน้าเป็ด ในค่ำคืนนี้ เราจะมาฟังเรื่องราวจากนามสมมุติ คุณแบงค์ครับ เรื่องราวของการลองดีกับป่าช้า ที่เต็มไปด้วยวิญญาณอาฆาต เรื่องราวที่อาจทำให้คุณต้องคิดหนักอีกครั้ง หากอยากจะไปลองดีในที่ที่ไม่มีใครอยากย่างกรายเข้าไป คุณแบงค์พร้อมหรือยังครับ
ครับ สวัสดีครับน้าเป็ด และผู้ฟังช่องเล่าเรื่องหลอนหลอนยามค่ำคืน ผมพร้อมแล้วครับ
งั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับคุณแบงค์
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมกับเพื่อนๆในกลุ่มเป็นสายท้าทาย ชอบไปลองของตามสถานที่ร้างๆกัน จนกระทั่งมีคนหนึ่งในกลุ่มเสนอให้เราไปลองของที่ป่าช้าเก่าแก่แห่งหนึ่งครับ ป่าช้านี้ตั้งอยู่ในพื้นที่เปลี่ยวๆครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ และมีรั้วเก่าๆที่พังเสียหาย ตอนกลางคืนก็ว่าน่ากลัวแล้วนะครับ พอเป็นตอนกลางคืนก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ ชาวบ้านแถวนั้นเล่ากันว่า ป่าช้านี้เป็นที่ฝังศพของคนที่ตายโหงจำนวนมาก และมีข่าวลือว่าวิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่เพื่อรอคอยผู้ที่มาเยือน ด้วยความคึกคะนอง เราก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปพิสูจน์กันในคืนวันเสาร์ครับ คืนนั้นเป็นคืนที่มืดมากครับ มีแต่แสงจันทร์ที่ส่องนำทางเราไป เราค่อยๆเดินเข้าไปในป่าช้าอย่างช้าๆ มีแต่เสียงรองเท้าของเราที่กระทบกับพื้นดินดังไปทั่วทั้งป่าช้า พอเราเดินเข้าไปในป่าช้าก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่หนักอึ้งมากครับ มีกลิ่นธูปเก่าๆที่คละคลุ้มไปทั่ว มีแต่หลุมศพเก่าๆที่เต็มไปด้วยวัชพืช เราตัดสินใจที่จะเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเดินไปถึงหลุมศพหลุมหนึ่งที่ดูเก่าแก่ที่สุด หลุมศพนี้ดูเก่าแก่และมีหญ้าขึ้นปกคลุมจนแทบจะมองไม่เห็นแล้วครับ แต่ที่น่าแปลกคือ บนหลุมศพมีรูปถ่ายเก่าๆของหญิงสาวคนหนึ่งวางอยู่ครับ รูปถ่ายนั้นดูเก่ามากจนแทบจะมองไม่เห็นแล้ว แต่ที่น่าตกใจคือ ตาของเธอถูกขีดทับด้วยสีแดง ตอนนั้นผมก็ตกใจมากครับ แต่เพื่อนในกลุ่มก็ท้าขึ้นมาว่า ใครกล้าลองดีกับมันบ้าง ผมด้วยความที่เป็นคนขี้เล่นและไม่กลัวผีอยู่แล้ว เลยรับคำท้าครับ ผมเดินไปที่หลุมศพนั้นแล้วก็พูดว่าส